สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพุธที่ 3 ธันวาคมเนาะ เพื่อที่จะดูว่าเมื่อวานกราฟหลังจากที่ได้ทุบลงมาแล้วได้ทำอะไรไว้แล้วบ้างใช่ไหมครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่รับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ช่องนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้ความรู้และวิเคราะห์กราฟให้ฟังฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีใครมาแอบอ้างว่ามาจากช่องผมแล้วมาเรียกเก็บเงินจากพวกคุณ ไม่ว่าจะเป็นค่าคอร์สค่าสอนหรือค่าใช้จ่ายต่างๆ จงรู้ไว้ว่าคนคนนั้นหรือคนเหล่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับผม เพราะที่นี่เรียนรู้ไม่คิดตังค์นะครับ ไม่ต้องมีตังค์ก็มาเรียนรู้ได้ทุกอย่างให้ฟรีเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงกลและหลงโอนตังค์ให้พวกเขาโอนเงินให้พวกเขา เพราะว่ามันเป็นเงินของพวกคุณต้องเก็บไว้นะครับ อย่าหลงกลโอนให้ใครง่าย ๆ เด็ดขาดเนาะ ถ้าอยากสนับสนุนก็สามารถสมัครสมาชิกหน้าช่องแอปแดงและแอปต่อๆก็ได้ หรือให้ของขวัญหรืออุดหนุนสินค้าหน้าช่องต่อๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินก็ได้ เนาะที่นี่เรียนรู้ฟรีนะครับ ทุกอย่างถ้าจะให้ให้ด้วยความสมัครใจ แต่ไม่ได้มีการบังคับให้เสียตังค์นะครับ ในการเรียนรู้ที่นี่เนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day เนาะใน time frame day สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อวานใน time frame day นะครับ หลังจากที่ได้ดึงไส้กลับถูกไหมครับ จากการยกตัวขึ้นชนต้าน week ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วจากนั้นดึงไส้กลับมาทำลายต้าน week ไม่ได้ ถูกไหม แล้วผมก็บอกอยู่ว่าเปิดแท่งใหม่มามันยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap ใช่ไหมครับ อาจจะกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy สำหรับ อะไรสำหรับ time frame day ซึ่งสอดคล้องกับ time frame H4 ที่สร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell หรือ PA sell แล้วกดตัวลงมาถูกหรือไม่ เพราะฉะนั้นใน time frame H4 คือการสร้าง PA sell กดตัวลงมาถึงจุดนี้ถึงโซนก่อนที่จะถึงรับ day แต่ใน time frame day มันคือความที่แค่ time frame day แค่กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับ ไม่ล่อ buy เพิ่ม เห็นหรือยังเห็นความสอดคล้องหรือยังที่ผมบอก เทรนใน time frame เล็กอาจจะเป็นแค่การกดตัวลงมาเคลียร์ใน time frame ใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่น เราจึงต้องดูให้ละเอียดรอบคอบว่า time frame ไหนกำลังทำอะไร เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมพยายามบอกเห็นไหมมันพิสูจน์ตัวมันเองในกราฟให้เห็นเลย ถูกไหม ถูกไหมครับ มันพิสูจน์ตัวมันเองในกราฟเลยว่า การที่ time frame ใหญ่ทำอะไร time frame เล็กก็คือทำอีกอย่างนึงก็เป็นไปได้ ซึ่งตอนที่ time frame day กดตัวลงมาเคลียร์ time frame day ยังไม่ใช่ฝั่ง sell ถูกไหมครับ ถูกไหม time frame day ไม่ใช่ฝั่ง sell แต่ time frame H4 เป็น PA sell ไปแล้ว เข้าใจหรือ